ช่างแข็งแกร่งจริงเลย หยอกหยอกหยอก
<laughs> มันมีมันมีคนแบบนี้เออ
คุณผู้ชมฮะเอาใจแฟนคลับของหนุ่มเสียงนุ่ม Act Chokchai กันหน่อยดีกว่านะครับ
ค่ะอุ้ยแม่ยกเยอะมาก
ล่าสุดโอ้ยเจ้าตัวปลื้มมากนี่โหผมทรงนี้ก็เท่เหลือเกินนะ
โอ้เปลี่ยนลุคเหมือนกันนะ
ลุคก็จะเปลี่ยนนิดนึงอาจจะเมื่อก่อนผมเกรียนไงอะไรอย่างนี้นะฮะที่เห็นหน้าตายิ้มแย้มขนาดนี้คุณผู้ชมครับเพราะว่าแฟนคลับทุ่มเงินหลักแสนครับจัดแฟนมิทติ้งฉลองครบรอบการเป็นแชมป์
ใช่
The Golden Song เวทีเพลงเพราะให้เขาครับ
อื
แล้วแอคของเราฮะปรากฏตัวพร้อมเพลงหลับตานี่คือเพลงที่เปลี่ยนชีวิตเขาจริงๆและทำให้คนทั้งประเทศไทยรู้จักเขาเป็นครั้งแรกลองฟังบรรยากาศกันหน่อยครับ
ม โอ้โหเป็นเสียงที่คุ้นหูเป็นภาพที่คุ้นตาจริงๆเลยนะคะก็อย่างที่บอกว่าหลายคนเนี่ยรู้จักแอ๊คแล้วก็จดจำเขาจากเพลงนี้นั่นเองนอกจากนี้คุณผู้ชมค่ะก็ยังมีนักร้องลูกทุ่งเสียงหวานนะคะเจ้าของเพลงจะขอก็รีบขออย่างสิรินทรานิยากรค่ะมาเป็นแขกรับเชิญนะคะที่แฟนคลับเนี่ยเขาตั้งใจเตรียมมาเซอร์ไพรส์แอ๊คนะคะแล้วบอกเลยว่าคุณพี่สิรินทราเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ
ครับ ฮะ อุ้ย ครับ
จับต้องตัวได้ยากมากงานนี้เจ้าตัวจะรู้สึกยังไงนะคะที่แฟนๆทุ่มเทมอบความรักให้มากขนาดนี้เอาไปฟังกันหน่อยค่ะ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you ให้โชคดีสุขสีวันเกิดสิ่งประเสริฐในวัน
อืมคึกคักคึกครื้นแล้วดูดิ จะดีใจขนาดไหนนักร้องในดวงใจเรามาร้อง Happy Birthday ให้ฟังข้างๆอ่ะ
เนาะ
โอ้โหดีใจขนาดนี้นะฮะเขารู้สึกขนาดไหนฟังเขาหน่อยครับ
ตั้งแต่ได้แชมป์ทุกคนก็ยังอยู่ยังอบอุ่นกันเหมือนเดิมนะครับก็ยังติดตามแอคตามผลงานแอคเหมือนเดิมนะครับจนมาถึงวันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับมากๆหลังจากเพลงหลับตาออกไปนะครับคืนแรกครับชีวิตแอคก็เปลี่ยนไปเลยครับทั้งในด้านของธุรกิจแล้วก็ในด้านของความสำเร็จต่างๆในชีวิตนะครับก็มีพี่ๆแฟนคลับนี่แหละครับมาเป็นทั้งกำลังใจแล้วก็คอยสนับสนุนให้แอคมีวันนี้ครับแอคก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับพวงมาลัยนะฮะแล้วก็ของรางวัลต่างๆที่มอบให้แอคในวันนี้นะครับผมไม่จำเป็นต้องมีค่ามากหรือว่าเป็นเงินเป็นทองนะครับแต่ของขวัญทุกชิ้นที่เป็นอาหารเป็นของกินนะครับแอคยินดีรับแล้วก็ชอบทุกชิ้นเลยครับขอบคุณแฟนๆทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามแอคแล้วก็สนับสนุนแอคตั้งแต่วันแรกที่ชนะรายการ The Golden Song นะครับจนมาถึงวันนี้นะครับหวังว่าเราจะอยู่กันแบบนี้ไปอีกนานๆนะครับแล้วก็รักกันแบบนี้เรื่อยๆนะครับ
เออยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะที่แฟนคลับรักขนาดนี้ แล้วธุรกิจเขาก็ไปได้ดีด้วยช่วงนี้
ค่ะ เออ
หนุ่มแอ๊กฝากทิ้งท้ายไว้ครับ ใครที่รักเวที The Golden Song เวทีเพลงเพราะรักสมาชิกรักนักร้องจากเวทีนี้ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับ กับ The Golden Song First Fan Meet นะครับ นี่คือครั้งแรกกับ Fan Meeting คุณจะได้พบกับแอ๊ก ผิงผิง อลิส โตโต้ แล้วก็สปายด้วย พวกเขาจะมาพร้อมกับมินิคอนเสิร์ต เพลงลูกกรุงสุดไพเราะครับ พร้อมกับสิทธิพิเศษสุด Exclusive นะครับ บัตรเข้างานทุกใบนะครับ จะได้รับ The Golden Song The Album หนึ่ง เซตด้วยกัน จดวันที่ไว้คุณผู้ชมครับ วันอาทิตย์นี้แล้ว อาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ บ่ายหนึ่งครึ่งที่ จี เอ็ม เอ็ม Live House ชั้น แปด Central World นะครับ คุณผู้ชมตรงนั้นมีกระดาษจดเบอร์ไหมหยิบมาแล้วจดหน่อยนะ ศูนย์ สอง หก หก เก้า เก้า ศูนย์ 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 ต่อ เจ็ด หนึ่ง ห้า สี่ อ่ะเอามือถือถ่ายจอเราก็ได้ เพราะว่าคุณ add ไลน์มาทักทายเราได้เช่นเดียวกันนะครับ แอดมาร์คครับ หกศูนย์ห้า เอ็น วาย บี เอส จี ตามนี้เลยนะครับ
เออ ฉันก็เลยจะถามเลยว่าต้องมีปากกากระดาษเท่านั้นเหรอ
ฮะ เออ ก็แบบบางทีมือถือชาร์จอยู่ อะไรอย่างนี้
เอ อ ใครจดไม่ทันนะคะ ก็เข้าไปดูได้ที่ Facebook The Golden Song เวทีเพลงเพราะได้เลยนะคะ
ครับ